ครับ
ตักมาอีกตักมาอีกตักมาใส่อีกตักมาใส่หลายๆ
สวัสดีครับป้าอ้วน ครับ มีผู้เขียนบ่ล่ะนี่
มีครับมีอยู่นี่มีอยู่
ครับ เอา จับหางมันใส่แม่นุ่มก็เป็นส่วนทั้งส่วนนั่นเลย
เขียนใส่กันใส่ปากกาเจ้าอยู่ใส่บอกมาแม่
นี่เด้น้ำลูกนี่เด้
เตี้ย
ไปเขาบ่มีไปเขาบ่มีนะมา
ครับเอาปลาสบายมาให้เสียที่เพิ่นครับ
มารถเนี่ยไปน้ำพอเนี่ยเอาเทลงไปอีก
ครับ
บ่ตายง่ายดอกปลานี่มันทน
มันบ่ตายหรอกไอ้ปลาเนี่ยเอาลงไปอีกเข่งนึง
มาหอดคำครับมาหอดคำ
ตักใส่ไปเลย
เอาแม่เกด
เอ้ยปลาอ้วนบ่มีเตี๋ย
มาหอดคำ
บ่มีนักเขียนเตี๋ย
เดี๋ยวนั่นอยู่น้ำลานนึงจ้ะ
มีอยู่ครับมีอยู่เตรียมมาแล้วล่ะ
บักลามาอยู่น้ำพี่มาเขียนมาพี่เอามาให้อันพ่อให้
มาพี่ละมาพี่มาพี่ผมค่อยเห็นเนี่ยไปไอ้รถฟัง
เดี๋ยวแค่หักโลสองมันไม่ยากดอกสั่งไปรถ
เออค่อยหักที่หลังก็ได้ดอกเขาค่อยเอาจำนวนไอ้นี่ไปลงบนปลามันนั่น
โอ้ยบ่แทงกัน แทงมันบ่ตายดอก ถ้าอยู่ใกล้อยู่ม้วนมารถ
ครับ
ปลาอ้วนบอกได้ว่าเดี๋ยวจำไอ้กำหนดเท่าไหร่น้ำหนักอ่ะ
บ่อของ ครับ
ได้ไปลงน่ะ
ครับก็
เอา50เอา52 โลครึ่ง
ก็บอกแล้วบ่ต้องบรรจุดอกบ่ต้องบรรจุเท่าไหร่ก็เท่านั้นละ
บ่แล้ว
ไม่
แล้วแต่
เอามาเทละเอาเท
เอาด้วนรถด้วนลงเพราะว่า
เอาดวนลงเอาคือดวนลงได้เท่าไหร่ก็เขียนไว้เดี๋ยวค่อยหักออกเอามาใส่ละ
ด้วนลงไปมันค่อย
เทจวกเลยลูก
เบิ่งมันจะเต้นต่ำเนี่ย
เย็นเย็นเย็น
เย็นเย็นลูกเย็นเย็น
เอานิ่งนะครับ
ปกติผมมาแทงข้าวเด็ก
เย็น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 เอาไปลงเลยไป
เดี๋ยว
จะตายง่ายจะตายนี่
เอามือสู้ไว้นะ เออ
แล้วก็กล้าไปเอาลงไป
พอแม่นสู้
30จะเท่าไหร่นะ
31ครับเอา31ครับเอาลงไปปล่อยเลยลูกไป
เดี๋ยวจะ
31 โล
เอาไป
เดี๋ยวลงไปปล่อยลูกเอาลงไปปล่อย
ไป 31 โล
ลงไปปล่อยก็
ไปละเอาไปปล่อย
เร็วๆบ่ต้องดอก
ไฟไหม้ผมเนี่ย ผมไม่ได้ใส่เกือบ
เตรียมไปละ31 โล
อ๋อไฟเขาคือหลายอันนี้มัน
อยากมันไปใส่หมด โอเคเขียนแล้ว แขน ไปเบิ่งอัน
ครับมื้อนี้ปลาก็ว่าเขาครับ
ไปเบิ่งอันไฟฉายอยู่อันมองซื้อบักหลานอนกับไอ้บิวไป
ก็ได้มาอยู่เกือบ400 โลครับ
เบิ้งมันน้ำปลาหม
อาจ400 โลน้อยเดียวครับมาฮอดพี่กับคำ
อยู่เทิงหัวบอนน่ะ เทิงหัวบอนที่ซื้อบักหลานอนกับไอ้บิวไป
มาฮอดบ่อ
เมื่อเท่
สุทินฟิชชิ่งปาร์คครับบ้าน หยังก่อนนะ
บ้านหนองทุ่มหนองท้องจ้ะ
บ้านน้องทุ่มครับบ้านน้องทุ่มสิเปิดมือวันที่13ครับ13 เดือน
กันยาครับ
กันยาครับ พี่น้องมาเล่นน้ำกันหลายๆครับสบายกะลงครับ ครับ ป่าเก้าบอกะหลายครับ อันนี้เป็นตัวเสริมครับ
ลงปลานิ้นตันหนึ่ง
ครับ
สวายกว้างอะเพราะได้เรา
ไม่ได้หรอกพี่
ได้เอาไอ้ ลอง
อยู่ในไส้ฝาหน่อย
ฮะ
ไส้ที่
ใส่พิกัดเขาบอกเลยเอาลง
จะ
เอาลงมาละลง
เอาลงมาก่อน
นี่ ไอ้นี่เป็นกรรมการเนอะนี่เหรอครับ
โอ้
เรามีกรรมการเนอะ
เป็นแต่ละบัน
เรามีกรรมการนี่เราเป็นกรรมการ
นี่เลยครับได้
จับ
ได้ที่แล้วล่ะ
นั่นแหละครับจับกำหาง
แม่นบ่ล่ะ
ป่าเอาแย่งไฟเบิ่งป่านะครับ
เงี้ยงไฟ
แย่งไฟ ครับนี่ครับนี่ป่าครับ
เอานี่ไปให้
สภาพของป่ามาฮอดบ่อก็ยังแข็งแรงอยู่ครับ
แทนมา
เอาเบิ่งกิโลบาทนี่
ปลาอ้วนนะครับบ่อนะครับ
ครับ
หนองบัวน้อยนะครับเอาปลามาปล่อยให้นะครับของสุทิน
20เท่าไหร่
นะครับ
26ไป
นะครับ
26เอาลงไปเลยลูก26เอาลงไป
นะครับเป็นปลาสวาย
เวลาไปละ
เขียน ครับเขียนไว้เลย
26เดี๋ยวเขาลง
ครับ เพราะว่าผมมาเบิ่งนี่ไอ้คลิปของผมก็ได้ครับ เอาแย่งทางให้เพิ่นนะครับพุ่น ฝนก็ตกไฟก็บ่มา มืดก็มืดโอ้ย
ก็ตัดไป
วันอะไร วันอะไร
ครับกล้วยก็เสียเมียก็ออกลูก สารพัดอย่างครับ
นี่มาปลาอ้วน
ฮะ
ไอ้ สักขีพยานคือไอ้สปิวกดค้นนะ
สปิวกุดโคนเพิ่นก็มา เป็น
เดี๋ยว
สักขีพยานนี่แหละครับ
ต่อไปที่เราไปเยี่ยมพยายามอยู่เราไปเยี่ยมพยายามอยู่
สปิวกุดโคนเพิ่นก็มาเบิ่งนะครับว่า ครับบ่อสุทินฟิชชิ่งปาร์คนี่ได้เอาปลาสวายมาลงอีหลีครับ
เอา
ปลาบ่อ้วนยืนยันครับ ครับว่าได้เอาลง เอาลงก็เอาลงครับแต่ว่า
ปลาซักใจ
ครับ มาหอดคำครับ มาหอดคำฝนตกแล่นแห้งบ่ได้ครับ ฝนครับมาจากสีเชียงใหม่ฝนครับมันไก่ครับ มันไก่ยักน้อยครับ ฝนตกอยู่หุ่นมัด มือมัดเว้นครับ
เลียดมันออก
ลากปลาก็ลากบ่ได้
เลียดออก
กันแล้วนะครับ
ย่านตายย่านนั่นเนี่ย
พี่เอาอันนี้ตักเนาะไม่ได้ไรตักเทชั่วใส่รถเอา ฮะ
สู้จับแต่ละตัวบ่ได้ครับ
เอาเนื้อตักผมวะ เอาที่ตักเข้ามา
บ่มันเข้ามันของเงี้ยงมัน
บ่ได้เกี่ยวดอกบ่ได้เกี่ยว
เดี๋ยวเพิ่นจับหางมันดีแล้ว
เอาจับหางแต่ละตัวนี่ง่ายดี
โอ้ยมันหลายตัวเนาะ
ลงไปไม่ถึงที่
เอามาเทเอามาเทลูกนึง
ลงมาอีหล่าลงมาไปลงน้ำกว้าง เออ แล้ว
วางให้นิ่งวางให้นิ่ง
สวายนะครับไส้สวยนะครับอยู่ในป่าเขียนปลาไส้นะครับ
23ครึ่ง เอาเลยครับออกเลย
นะครับ
23ครึ่งออกเลยครับ
23ครึ่ง
23ครึ่ง 2 3
แย่งทางแย่งทางให้หลานนะแย่งทางให้หลานเดี๋ยวตำมันนะ
จับไว้
เลียดไหลรัวเลย
เอาคลิปนี้ก็5 นาทีแล้วครับ ผมจะถ่ายคลิปต่อไป
ยังว่ายังเทไปเลยไม่ต้องบอก โอเคขึ้นนะบ่ยัง รอบสอง
เอ้ยปลาอ้วนไหนรายงานในเด้อว่าไอ้อ้วนคนเดียวแล้วที่เอาจากไอ้ภูเขามาจากภูกระดึงมาไว้ไอ้บ่อย ที่อุดมน่ะนะมันมีหลายอ้วน